วันนี้ผมมาที่อู่ศรีสัมพันธ์ดีเซลอีกครั้ง ถ้ามาที่นี่ต้องมีโปรเจกต์เด็ดๆให้ชมกัน คุณบอยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คอนเซปต์เป็นยังไงครับคันนี้
ครับผม คันนี้เป็นคอนเซปต์ Baja ครับผมเป็นแนว Baja เป็น Tiger นะครับ
ถ้าใครได้ติดตามนะครับ ผลงานของอู่ศรีสัมพันธ์ดีเซล เมื่อสักประมาณ 2 ปีกว่าๆ3 ปีแล้วแหละ
3ปีแล้ว
ครั้งก่อนจะเป็น Toyota Hero
ฮีโร่ใช่ครับ
นะฮะในคอนเซปต์ Baja เหมือนกัน ครั้งนี้เป็น Toyota Tiger
ใช่ครับ
ผมเว้นช่วงนานมากเลยนะครับ ระหว่าง3 ปีที่ผ่านมาหลังจากฮีโร่นี่ไม่มีคันอื่นใช่ไหมฮะ
ในแนว Baja จริงๆและออกมาขนาดนี้ไม่มีครับเป็นออฟโรด
ผมไม่ได้พลาดคันไหนไปใช่ไหม
ไม่ได้พลาดครับ
<laughs> คันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คันนี้ก็ปรับแต่งทั้งคันเหมือนกันนะครับทั้งช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ
มี custom body ตรงไหนบ้างครับ
custom body ก็จะมีหลักๆก็จะมีแก้มหน้านะครับ แก้มหน้าซ้ายขวาเนี่ยนะครับแก้มจะสังเกตดู โป่งของมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรุ่น Tiger ทั่วๆไปนะครับมัน จะออกมากกว่าเดิมประมาณ 3-4 นิ้วถ้าเป็นของ Tiger เดิมๆเนี่ยมันจะเป็น2ชิ้นมันจะเป็นไฟเบอร์เอ้ยไม่ใช่เป็นไฟเบอร์พลาสติก
ครับ
ประกบเข้าไปทีนึงแต่อันนี้
อ๋อนี่ดึงออกมา 3-4 นิ้วเหมือนกันเหรอฮะ
เอาไฟเบอร์ออกไปแล้วแล้วก็ดึงออกมา
ครับ แล้วก็คว้านด้วยใช่ไหมฮะ ตัวซุ้มเนี่ยครับ
แล้วก็ เปิดซุ้มออกให้กว้างด้วยครับแล้วก็มาโป่งข้างหลังก็คือเราดึงโป่งขึ้นมาทั้งบานเลย ให้มันมีทรงขนาดที่ใหญ่ขึ้น
ดึงแล้วก็ฟ้านเหมือนกัน
คว้านเหมือนกันครับ
แล้วกระบะตัดออกด้วยใช่ไหมครับ
กระบะท้ายก็ตรงนี้ก็ตัดย่นระยะเข้าไปประมาณ12 นิ้วครับ
คือเรื่องทรง body นี่ยังไงก็ต้องตัดกระบะนะ
ต้องตัด
ฮะไม่งั้นไม่ได้ฮะ
ใช่ครับ
สีครับสีนี้เป็นสีอะไรครับสีสวยดีครับ
ถ้าเป็นสีเบอร์จริงๆมันจะเป็นของ solid นะครับตัวนี้เป็นสี เนื้อมันจะลักษณะคล้ายๆกับเหมือนกับทรายสีทรายทะเลทรายครับ
ผมว่าแล้วผมว่าอันนี้เจ้าของเขาสั่งมาสีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ทำสีนี้เพราะอยากให้ดูแบบอารมณ์ทะเลทรายหรือเปล่า
ใช่ครับ เจ้าของเขาเอาแบบต่างประเทศมาให้ดูเลยนะครับ เป็นรถของเมืองนอกอะรถน่าจะเป็นทาโคม่า
อ๋อ
คือสีนี้เลย แล้วก็สไตล์ใกล้เคียง
ครับ ยังคงเป็นทรงแบบว่าหมอบๆด้วยฮะดูไม่สูงโยงมาก
ใช่ใช่ แล้วสไตล์อเมริกาเดี๋ยวนี้เขานิยมเตี้ย
หมอบๆรอบคันก็จะคลีนๆหน่อย
ๆครับ
ไม่ใส่อะไรเยอะนะครับ
ใช่ครับ
รายละเอียดช่วงล่างเป็นยังไงบ้างครับ
รายละเอียดช่วงล่างของคันนี้ก็ จะเป็นคาน VX80 ยอดนิยมนะครับ ที่เรา วางกันอยู่ประจำนะครับ ด้านล่างนี่ที่จะมีปรับแต่งเพิ่มเติมก็คือไอ้ฝาที่มันเป็นอลูมิเนียมไอ้ตรงชุบโครเมียมเนี่ยตัวนี้เราก็ผ่าออกมาแล้วก็ทำเป็นประกบเข้าไปใหม่ทำให้มันดูมีรายละเอียด มีความสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ โช้คอัพเราก็ พลาดจากสายอเมริกันไม่ได้เราก็ต้องเป็น Fox ถ้ารถแนว Baja แล้วก็ต้องเป็นยี่ห้อของเขานะครับ เป็นไม่ Fox ก็ King อะไรสักอย่างหนึ่ง รวมทั้งกันสะบัดด้วยนะครับ
สปริงเป็นของอะไรครับ
สปริงหน้านี่เป็นของ Eibach ครับ ตัวนี้เป็นสี ยี่ห้อเป็นสีบอลมาเลย
เพราะว่าเลือกที่จะใช้ฟอกก็เลยคุมโทนเป็นโทนนี้
ใช่ครับ
ดำเงินเนี่ยนะฮะ
ครับ
เท่มากเลยฮะคือช่วงล่างด้านหน้าเป็นคอยสปริงแล้วข้างหลังล่ะครับ
ข้างหลังก็เป็นคอยสปริงเหมือนกันนะครับ
อ๋อหน้าหลังคอยสปริง
ใช่ครับ
อันนี้ฟอกรุ่นไหนครับ
ไอ้คัน Fox 2.0 นะครับ ตัวนี้ 2.0 sub tank ไอ้คันที่แล้วที่ทำฮีโร่ไปเนี่ย ข้างหลังจะเป็นแหนบ
อ๋อ
ข้างหลังจะเป็นแหนบ
หน้าคอยสปริงหลังแหนบใช่ไหม
ครับแต่คันนี้เจ้าของเขาบอกว่าอยากได้หลัง เป็นสปริง เพราะว่าแกเคยขับตามรถผมทีนึงเขาบอกว่าช่วงล่างทำงานดีมาก
คันไหนฮะขับตามคันไหนครับ
สเกล
อ๋อ
คันสเกลเขาบอกขับตามแล้วโหช่วงล่างมันแบบมันให้ตัวแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บคือซับรายละเอียดได้ดี
เจ้าของรถนี่มองเจาะเข้าไป
ใช่ครับ
ช่วงล่างข้างหลังเลยนะ
ใช่เขาบอกมันทำงานได้ประทับใจมากเลยเขาก็เลยบอก
อ๋อ
คุณบอยจัดสปริงให้หน่อย ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ก็เป็นไทเกอร์นะฮะช่วงล่าง
ครับ
หน้าหลังคอยสปริง
ครับ
โช้คอัพฟ็อก เป็นยังไงบ้างหลังจากที่คุณบอยได้ลองขับแล้วครับได้
แล้วก็
test มาเนี่ยฮะ
หลังจาก test เครื่องยนต์กับช่วงล่างแล้ว ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเครื่องแรงเนี่ยช่วงล่างไม่ดี
ครับ
ก็เอาไม่อยู่นะครับ อันนี้ถ้าที่ผม test มาเมื่อวานนี้ผมไปซัดมา ยังไม่หมดนะ แต่ผมยกก่อนแล้ว ประมาณ170หน้าปัดขึ้นเลย170ก็ยังไปได้อีกก็ยังขับได้ครับ ก็ยังถือว่าโอเคครับ ช่วงล่างก็เอาอยู่ มาทดสอบอัตราเร่งกันนิดนึงนะครับ เริ่มกันตั้งแต่70เกียร์4นะครับ เกียร์3แล้วกัน เกียร์4 พอนะครับ3เกียร์170ยังไม่หมดนะครับยังไปได้อีก
170นะฮะ feeling หรือว่าอาการของช่วงล่างนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ขับ มือเดียวได้อยู่ครับ
ครับ
ขับมือเดียวได้อยู่ก็ยังโอเค
ทางตรงในระดับความเร็ว170มือเดียวได้ยังนิ่งอยู่และเรื่องของการเข้าโค้งหรือการเปลี่ยนเลนเป็นยังไงบ้างครับ
ทางตรง การเข้าโค้งเปลี่ยนเลนปกติเลยครับแน่นดีครับ แน่นหนึบดี ตัวนี้ถือว่าเหมาะแล้วครับเหมาะแล้ว
ถือว่ากำลังดีแล้วกับ
กำลังดี
step นี้
ใช่ครับ มันสามารถที่จะถอดเซตได้อีก
หมายถึงว่าชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อครับ คือปรับในเรื่องของแรงดันหรือว่าไอ้ความนุ่มความหนึบได้อีก
ใช่ครับ
รอบคันดูน้อยชิ้นแต่ดูลงตัว roll bar หลังงานสร้าง
roll bar หลังงานสร้างครับเป็นเหล็ก ถ้าแนว Baja เนี่ยจะไม่ใช้แป๊บใหญ่
ครับ
จะเป็นใช้แค่2 นิ้วทั้งคันเลยทั้งหน้ากันชนหลัง roll bar
ถ้าเป็นออฟโรดทั่วไปนี่จะใช้กันกี่นิ้วครับ
ถ้า roll bar นี่จะใช้ใหญ่ๆประมาณ3 นิ้ว
3 นิ้วอ๋อ
ถ้าเป็นออฟโรด
ถ้าบาฮานี้เขาไม่เน้นใหญ่เน้นเพรียวๆหน่อย
ใช่ครับ ใช้เน้นเพียวๆ
2นิ้วกำลังเหมาะ
ครับ
อันนี้ดูโล่งๆไปนิดนึงไหมฮะหรือว่าเดี๋ยวจะมีอะไรใส่อะไรเพิ่มไหมครับ
อันนี้ไม่แน่เหมือนกันครับอนาคตแต่ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน ทำ
กันชนหลังก็แบบเป็นทรงกระชับแบบนี้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีใส่อะไรเพิ่มไหมครับเห็นมี
กันชนหลังนี่มีรูสำหรับใส่หัวบอลหรือปากนกแก้วได้
ตัวยึดตรงนี้อยู่ อ๋อแล้วคันนี้เขาจะใส่ไหมฮะหรือยังไม่ใส่เอาเท่านี้ก่อน
เอาเท่านี้ก่อน
บันไดข้างครับเดี๋ยวผมให้ดูไปทีละชิ้นเลยนะฮะ นี่เป็นงานสร้างของคุณบอยคุณบอยออกแบบเองทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เป็นแนวล็อกสไลด์ ล็อกสไลด์
บันไดข้างเนี่ยนะ
ครับ
เรียกล็อกสไลด์
ใช่ถ้าเป็นอเมริกาก็เขาก็จะเรียกล็อกสไลด์เพราะว่ามัน
อ๋อ
เราใช้เหล็กที่หนาตัวเนี้ย
ครับ
สไลด์อะไรคือสไลด์ก้อนหิน เวลาเขาเข้าพื้นที่เนี่ยเวลาเบียดวิ่งเบียดก้อนหินเนี่ยเวลาก้อนหินเข้าข้างๆเนี่ย เราก็ขับดันไปได้เลยข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นองศาเอียงๆเห็นไหมฮะ
ครับ
ตรงนี้เวลาเราโดนก้อนหินเนี่ย เราสามารถที่จะสไลด์ไปเลย
ข้างล่างนี่มันจะมีเฉียงๆ
ใช่มันจะเฉียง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 รับหินน่ะก็คือแบบเวลาเราเข้าในพื้นที่เวลาเราอ้อมก้อนหินหรือโดนก้อนหินเบียดเนี่ย
นะจะมีองศาอยู่
เราก็ดันไปเลย
อ๋อ ครับครับ พอทรงนี้ไม่ได้เรื่องสวยงามอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องของการขับการใช้งานด้วย โอ้กันชนหน้าเท่มากนะฮะ
กันชนหน้าก็ดีไซน์ ค่อยๆขยับไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยเราก็จะเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆครับ
หมายถึงไงฮะ คือกว่าจะลงตัวเป็นชุดที่เห็นนี่คือค่อยๆปรับมาหลายครั้งอยู่ใช่ไหม
ค่อยๆปรับมาหลายหลายครั้งจริงๆกันชนแนวเนี้ยผมว่าเป็นคนทำแรกๆเลย ตั้งแต่แป๊บใหญ่แป๊บเล็กคือมีหลายทรงมาก นะครับ จนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็คือ ตัวเนี้ยก็ออกมาค่อนข้างที่จะลงตัวแล้ว
ไอ้ทรงนี้ที่เคยทำไปมีใช้ท่อ3 นิ้วไหมครับ
มีครับ
มีอ๋อแต่พอเป็น2 นิ้วดูเพรียวมากเลยนะ
ดูเพียว
สวยมาก
ข้างในนี่สามารถใส่วินได้อีกตัวหนึ่ง
ถ้าไม่บาฮานี่ใส่ทรงนี้จะเข้ากันไหม แบบว่าถ้าคนไม่อยากเน้นกันชนเหล็กอันใหญ่
ก็เข้า นะครับ ก็คันก่อนหน้านี้ก็มีออกไปคันหนึ่งก็เป็นแนวเที่ยวป่าเหมือนกันเป็น4ประตู แต่ว่ากันชนทรงนี้
ๆรถอะไรครับ
ไทเกอร์ครับ
อ๋อถ้าอย่างพวกวีโก้ฮะทรงนี้เคยใส่ไปไหมครับ
ถ้าวีโก้ หน้ามันจะเล็กๆนิดนึงส่วนใหญ่จะใช้กันใช้แป๊บใหญ่
อ๋อ
ครับ
คือเหมาะกับไทเกอร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยท่อ2 นิ้วนะครับใช่ไหมครับ
ท่อ2นิ้ว ใน diameter เส้นผ่าศูนย์กลางด้านนอกนะครับ2นิ้ว
ไอ้ข้างล่างนี่ใส่ winch ได้ไหมครับ
ในถาดตัวนั้นใส่วินได้ครับ
ไอ้ช่องสีเงินอลูมิเนียมที่เจาะอยู่เนี่ยนะ
ตัวนั้นเป็นแผ่นกันแข้งอีกทีหนึ่งเป็นอลูมิเนียม
อ๋อ
หนา6 มิล
มันมากทรงสวยมากกว่าจะจัดทรงลงตัวเป็นนี้ยากไหมครับหรือว่าทำมาจนแบบว่ารู้แล้วว่าไทเกอร์จะให้ลงตัวเป็นนี้ต้องจัดยังไง
ถ้าเกิดว่าเราทำในงานรูปแบบเดิมๆหรือว่าในมี pattern เดิมอยู่แล้วอันนี้มันไม่ยากครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ต้องคิดค้นขึ้นมาใหม่มันก็อาจจะยากนิดนึง
ครับ ล้อเป็นแบบสี two-tone
สี two-tone
แต่เพจตัวนี้เขาแยกไหมครับ แยกชิ้นไหม
ชิ้นเดียวครับไม่แยก
ชิ้นเดียวอ๋อ
เป็นสี two-tone มีสีทองตัดดำมันจะมองได้สองด้าน
ครับ ดูแล้วสีนี้เข้ากับรถสุดนะฮะ
ครับผม สีนี้ match ที่สุดแล้ว
ขอดูห้องเครื่องหน่อยครับ
ตัวเครื่องยนต์นี่ก็ สำหรับฮีโร่คันที่แล้วนี่เป็น 1UZ แต่คันนี้นะครับก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็น 3UZ
ตอนนี้ไม่มีใครเล่น 1UZ แล้วมั้งครับ
1UZ ก็ ตอนนี้กระแส 3U มันค่อนข้างมาดีครับ 1U ก็คนก็อาจจะแบบ หันมามอง 3U แทน
ครับครับก็
เพราะว่าของเล่นมันมีเยอะกว่า
คือเป็น เทคโนโลยีดีกว่าเครื่องใหม่กว่า
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ก็ไหนๆจะวางแล้วก็มา 3U เลยดีกว่า
ใช่ครับ
ก็มาเฉพาะเครื่องชนกับเกียร์เดิม
มาเฉพาะเครื่องใช่ครับ
เกียร์เดิมของไทเกอร์อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ของไทเกอร์ใช่
มันชนกันยากไหมครับแปลงเยอะไหมครับ
ตัวนี้ก็หลักการพื้นฐานก็คือเหมือนกับ 1U เลยครับเหมือนคราวที่แล้วที่ทำไปก็คือเปลี่ยนหัวหมูชุดเดียวนะครับแล้วก็ ชุดคลัตช์ก็ใช้ของวีโก้ แล้วก็ผ้าแต่งอะไรต่างๆก็ จัดเข้าไป
ใช้หัวหมูของอะไรครับ
หัวหมูของ 1U เลยครับ
อ๋อ
1U มันจะเป็นหัวหมูที่หล่อขึ้นมา
เพราะนั้นหัวหมูของ 1U อ๋อหัวหมูหล่อใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็คือหัวมันก็มาชนกับตัวเครื่องได้พอดีแล้วตัวตอนตัวท้ายมันก็ไปชนกับรับกับไอเกียร์หลักของ
ใช่ครับ
ไอตัวไทเกอร์ได้พอดี
ใช่ ครับ
อ๋อครับ
ใช้เกียร์เดิมของ D4D เลยชนได้
คุมโทนดีมากเลยนะ
ส่วน
<laughs> ไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมาก
ก็สเต็ ปเดิมที่ผมทำก็คือไอคอท่อร่วมเนี่ยจะเป็นสีแดงใครเห็นก็จะจำได้ว่าเป็นสไตล์ที่ผมทำ ท่อร่วมเป็นสีแดงแล้วก็ฝาก็จะเป็นสีดำๆ
แล้วเครื่องมีปรับแต่งอะไรบ้างครับ
ตัวเครื่องยนต์ภายในชิ้นส่วนก็คือยังเดิมๆหมดเรามาทำแค่ ภายนอกก็คือ ไล่ระบบน้ำมัน มี regulate ตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งน้ำมันตั้งแรงดันน้ำมัน ตอนนี้ตั้งไว้ที่3 บาร์นะครับก็คือค่ามาตรฐานของเขาแหละแล้วก็ ในกล่องอันนี้นะครับก็เป็นกล่อง ECU ที่ควบคุมเครื่องยนต์นะครับตัวนี้กล่องตัวนี้สามารถที่จะ remap ได้
อันนี้กล่องเดิมหรือว่าใช้กล่องของอะไรครับ
ตัวนี้เป็นกล่องของมันเลย 3U มาเลยทั้งชุด
อ๋อ
ใส่ไฟเลย
ครับ
เราก็เอามาหาช่องติดตั้งในห้องเครื่องได้พอดี
มันมาเป็นกล่องแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่เรามาติดตั้งตรงนี้
ใช่ครับ
ก็ลงตัวพอดีนะครับ
ครับ
ห้องเครื่องของ Tiger กับ 3UZ เป็นยังไงบ้างครับ
ห้องเครื่องอ๋อ พอดีครับถือว่าพอดีเลยไม่ต้องได้ทุบเลยครับ แล้วก็ด้านหน้าเราก็ ใส่พัดลมไฟฟ้าได้เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมก็ยังมีช่องว่างที่จะ service ได้ง่ายกว่าพวก ตระกูลฮีโร่เพราะห้องเครื่องฮีโร่นี่มันเล็กแต่ตัวนี้วางได้เลยครับ
เครื่องเดิมมันประมาณเท่าไหร่280แรงม้าหรือเปล่าครับ
ตัวนี้ครับญี่ปุ่นเคลมมาที่280ม้า
แล้วตอนนี้ล่ะครับได้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เราไปทำการ remap ตัวนี้จริงๆมันฉลาดมากเครื่องระบบมันเยอะเราก็ต้องเอากล่องไปปลดล็อก
ครับ
ความเร็วปลายปลดล็อก อีโม อันนี้แล้วเราก็เคลียร์องศาจุดระเบิดใหม่แล้วก็ องศาการจ่ายน้ำมันใหม่ ตอนนี้แรงม้าน่าจะเพิ่มขึ้นมาแน่นอนครับก็น่าจะมีอยู่ประมาณ300ต้นๆ
แต่ที่คุณบอยบอกก็คือ 3UZ เป็นเครื่อง NA
ครับ
นะครับ ก็จะไม่ได้อะไรเยอะนะฮะได้ประมาณนึง
NA เนี่ย จะสร้างม้าขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างยาก
ครับ
ไม่เหมือนเครื่องเทอร์โบเครื่องเทอร์โบนี่มัน เวลาจูนอะไรเงี้ยมันขึ้นเยอะ ถ้าได้สัก10ม้า20ม้านี่ถือว่าแจ๋วแล้ว
จริงๆคุณบอยก็พอใจกับไอ แรงม้าเดิมของมันอยู่แล้วหรือเปล่าแต่เจ้าของอาจจะขออีกนิดนึง
ครับ ใช่ จริงๆก็พอใจอยู่แล้วทีนี้ กล่องตัวเนี้ยมันติด EMO ด้วยเราจำเป็นต้องไป remap อยู่แล้วไง
ครับ
พอ remap ปุ๊บก็เติมท้ายอีกหน่อยก็คืออาจจะจูนองศาจุดระเบิดมาให้มันแรงขึ้น ครับ
ตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ test หลายครั้งแล้วครับจบเรียบร้อยพร้อมส่งเลย
ครับโอ้โหผมรอจนแบบ โอ้โหลุ้นจนเหนื่อย <laughs> งานสร้างแบบนี้ฮะงานสร้างแบบนี้ต้องใช้เวลานะ
ของ มันเป็นงาน custom ครับงานสร้างก็ต้องใช้เวลานิดนึงเราก็ <coughs> ถามว่าช่างก็ใจร้อนเหมือนกันนะแต่ว่าอยากให้มันเสร็จเหมือนกันแต่ก็อยากให้งานมันออกมาดีด้วย
คือใจก็อยากให้เสร็จ
ครับ
แต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้ดีที่สุด
ใช่ครับ
น่าจะเป็นโปรเจกต์เด็ดของปี 2021 ที่อู่ศรีสัมพันธ์ดีเซลทำออกมานะครับกับ Toyota Tiger สไตล์บาฮาสเต็ปช่วงล่างหน้าหลังคอยสปริงนะครับยางเท่าไหร่นะครับ
ครับ ยาง35นิ้วครับ
35 นิ้วนะครับไม่รู้ว่าปีนี้นะฮะช่วงปลายปีเนี่ย จะมีทิ้งทวนอีกไหมครับโปรเจกต์เด็ดๆแบบนี้
ปลายปี ถ้าแนวหลุดๆแบบนี้ยังน้อยครับส่วนใหญ่จะมีทั่วๆไป
ครับ
ก็เป็นแนวลุยป่าอะไรเงี้ยมีครับ
แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งที่ผมส่องก่อนเสร็จไว้ วีโก้
ครับ
ฮะใกล้เสร็จยัง
ใกล้ครับ
<laughs> ใกล้แล้วนะ
ก็คือต่อคันนี้เลย
ครับเดี๋ยวรอชมกันเดี๋ยวรอติดตามกันคันนั้นก็มันมากนะครับรอชมกันขอบคุณคุณบอยมากนะครับ
มันครับ ครับผม
ที่แจ้งข่าวว่ารถเสร็จแล้ว
ครับ
<laughs> เพราะรอมานานมาก
ครับผม
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับครับสวัสดีครับ